สวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับผมพยายามวันนี้เนี่ยนะครับมีตู้กาชามาใหม่ตัวละคร limited เป็นEulaนะครับ เป็น waifu คนล่าสุดของ Genshin Impact นะครับผมก็ เป็นตัวที่ผมเล่นอยู่นะ ตอนนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาเปิดหาEulaซะหน่อยนะครับ ก็คืออันเนี้ย เป็นอันที่มากับดวงล้วนๆนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ ข้อแรกนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ ประวัติการเปิดล่าสุดของผมนะครับ จงลี่นะครับ ตัวละคร5ดาวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ reset แน่นอนนะครับ มากับดวงล้วนๆได้ก็ดีไม่ได้ก็ เดี๋ยวผมเติมพลังแห่งวีซ่าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็มาเองนะครับผม โอเคครับมา อันนี้คือผมสะสมมันตั้งแต่ตู้ที่แล้วเนาะแล้วก็ บวกกับเติมอะไรอีกนิดๆหน่อยๆให้ครบ60นะครับ จะได้หรือเปล่า มาดูกันมาเลยครับ เริ่มที่10นะครับ ลุยโลด ม่วงนะ <laughs> ไหนดูซิได้ใครอ่ะ โอเค ดาบนะฮะ ดาบ ดาบ ฟ้า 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 ฟ้าอีกแล้ว ฟ้า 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 ไม่เกลือจังวะ ซินหยางนะครับ โอ้ อันนี้ก็ถามว่าเกลือไหมก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ตัวที่อยากได้อยู่ดี มาครับ ไปต่อครับ ลุยโลด น้องม่วง <laughs> โอเค มา ดาบ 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 <laughs> ดาบ เอากระบองฟ้า ฟ้า ฟ้า เกลือจริงๆเลยนะครับ โอ้โห อันนี้ก็เกลืออีกครับ The Bell นะครับ ไม่อยากได้มีซินหยางมาอีกตัวนะครับผม ไม่ใช่ตัวที่อยากได้อะคือถ้าหากผมอยากได้ใครนะ ผมอยากได้ซิงชิวนะครับผม มาที่สุดนะฮะ มา เหลือ 40 แล้วนะครับ ลุยโลด ม่วงอีกแล้วนะฮะ โคตรเกลือ ดูสิจะได้ใครนะฮะ โอ้โห ฟ้ารัวๆเลยอ่ะ นายน้อยนะฮะ ซิงชิว ดีครับดี ซิงชิวผมยังซีไม่ครบนะ ขอดูก่อนนะฮะ ซิงชิวตอนนี้นะครับ ของผมซีเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยเพิ่ง C4 เองนะ ขาดอีกตั้ง2 C นะฮะ กว่าจะ C6 นะครับผม มาดูที่อธิษฐานนะครับ พร้อม มา 10 ไปเลยครับ 30 นะฮะ ได้ก็ดี <laughs> ม่วง รัส นะฮะ อุ้ยดี ของผมมีขัด 5 แล้วอันนึงนะ แต่ว่าได้มาอีกอันก็ไม่เร็วนะ ปั้นให้ตัวธนูได้ เพราะว่าตัวธนู damage ผมเยอะนะ เดี๋ยวก็ถ้าเก็บไว้หน่อยก็ดีนะครับผม ไม่เป็นไรอยากได้Eulaมากกว่านะ มาครับ ขอมู่อีกหน่อยนะ ซิงชิว C5 แล้วนะครับ มา ดีดีถือว่าไม่เกลือนะครับ อันนี้มา ต่อไปนะครับ รอบที่50นะฮะ รอบที่5นะฮะ สีม่วง จริงๆอยากได้ทองอ่ะ เหลืองหน่อยก็ดีนะ กระบอง หนังสือ ซินหยางอีกแล้วนะฮะ ไม่ได้อยากได้เลยอ่ะ มา ต่อไปนะครับ รอบที่ 51 ถึง 60 นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ rate up ด้วยนะ เพราะว่ามันจะเริ่มที่ 70 ขึ้นไป นะครับ มา 10 ไปเลยนะฮะ สาธุเหลือง ม่วงนะฮะ Slingshot นะฮะ ดาบ Raven Bow นะฮะ ได้ใครละเนี่ย The Flute อาวุธ ไม่ได้อยากได้เลยอะ เกลือมากครับ พูดตามตรงเลยนะฮะ โคตรเกลือนะฮะ สงสัยผมคงต้อง ควักกระเป๋าซะหน่อยนะครับผม ก็โอเค มา เดี๋ยวควักกระเป๋ากันนิดนึง แล้วเดี๋ยวมาต่อนะครับผม ครับ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมไปเติมพลังแห่งวีซ่ามานะครับผม เราก็มีเงินมาเติมกันนะครับ นี่ 50 ลูกนะครับผม ผลจะเป็นยังไงนั้น มา เรามาลุ้นกันนะครับ 50 ลูกนะครับผม คือเอาตรงๆ คือมันไม่ ผมไม่ได้การันตี rate up นะ แต่ว่า ก็ดีกว่าไม่มีอะเนาะ มาลุ้นกันนะครับ บวก10 สีม่วงอีกแล้วนะฮะ Slingshot นะฮะ Sharpshooter โอ๊ต ดาบน้ำเงิน Slingshot Slingshot นะฮะ Cold Steel Dawnbreaker เอาไม่ใช่ นายน้อยนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดอันนี้จะเป็นC6 พอดีนะ โทษนะครับ ขอกลับไปดูนายน้อยก่อนนะฮะ ไม่ใช่สิ นี่ตัวละครนะฮะ ปุ่มดาว นี่นะฮะ C6 พอดีนะครับผม เปิดใช้งานนะฮะ Google Sorin Cutter นะฮะ น้อยมีตัวเทพแล้วครับ มาต่อไปนะครับ อธิษฐานครับ เรามาต่อกันนะฮะ ตอนนี้จะเป็นบวก rate นะครับ แต่ผมเพื่อการันตี เขาเรียกอะไรอ่ะ 5 ดาวแน่ๆนะฮะ เพราะว่าคือมันก็ไม่ได้การันตี rate up นะ ผมจะเปิดต่อเลยนะครับผม ลุย สีทอง สาธุ Eula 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 นะฮะ Eula Eula จงมา Eula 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 นะครับ มีซิงชิวต่อให้ด้วยนะครับ แต่ผมได้ มีแล้วนะ C6 แล้วก็คือจะเป็น 5 เม็ดแทนนะฮะ มาอ๋อจีนนะฮะหลุด rate แม่เจ้า <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ จีนนะฮะ ได้จีนมา โอ้ ดวงของข้าทำไมแย่เช่นนี้หนอ ไม่เป็นไรครับ ต่อไปการันตี rate up แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเปิดต่อนะฮะ มา ไปอีก10นะฮะ ดูซิจะได้อะไรบ้างนะฮะ คือก็ไม่ยอมแพ้จนกว่าจะได้แหละครับ Trailing Tail Dragon Slayer นะฮะ อันนี้ Dragon Slayer เช่นกันนะฮะ Slingshot Raven Bow Lion Law นะฮะ ดาบของเคอร์ฉิงนะฮะ แต่ไม่ใช่แนวผมนะฮะ ผมไม่ได้เล่นนะฮะ อันนี้ถือว่าเกลือที่สุดใน3โลกทีเดียวนะ มา สีม่วงนะฮะ Dragon Slayer นะฮะ จะได้อะไรอีกรอบนี้ เปยโตนะครับ อาเจนะฮะ เอ๊ะ ผม C6 หรือยังนะ ขอดูก่อนนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปยโตผม C6 หรือยัง เปยโต ยังครับ เพิ่ง C4 นะครับผม โอเค แล้วซินหยางล่ะ ซินหยาง C3 นะฮะ คือตู้ก่อนหน้านี้ไม่เคยเปิดเลยนะครับผม ส่วนจีนนะฮะ ไม่เคยได้เหมือนกัน เพิ่งเคยได้นี่แหละ จริงๆอยากได้ดีลุกมาแอบอยากได้ดีลุกมากกว่าด้วย มา 10 อันสุดท้ายนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตนะฮะ พอแก้วแม่แก้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอด มา ขอให้ได้นะฮะ มา ได้อะไร สีม่วง โอเคครับผม ซินหยางนะฮะจบแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่มีอะไรดีๆเลยนะฮะ อย่างว่านะความเกลือไม่เข้าใครออกใครนะครับผม ก็สรุปผลประกอบการนะครับเกลือเกลือเกลือและเกลือนะครับผมสัมผัสได้ถึงพลังไอโอดีนอย่างรุนแรงนะฮะ <laughs> แย่เลยอ่ะคือ เจอเข้าไปทีนี่คือแบบเซ็งเหมือนกันนะอย่างว่าแหละผมก็แอบเผื่อใจไปนิดนึงเพราะว่า ผมใช้การันตี rate up ไปกับจงลี่แล้วไงนะก็เสียดายนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวนะฮะมีเวลาอีก20วันนะครับเดี๋ยวผมเก็บเพชรนะฮะแล้วก็บัตรเครดิตตัดเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับได้แน่นอนข่าวนี้ผมรับประกันเลยนะฮะ โอเคครับถ้าชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ